สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ ที่ Car Service by PNK สาขาราชพฤกษ์ค่ะ สำหรับผลงานที่ผมพามาชมในวันนี้นะคะ เป็น Commercial 95 Shade Sail ค่ะ ติดตั้งเพื่อการกันแดดสำหรับรถของลูกค้าที่มาใช้บริการณสถานที่แห่งนี้ค่ะ และยังเสริมให้สถานที่แห่งนี้นะคะ ดูโดดเด่นด้วยค่ะ สำหรับการออกแบบของที่นี่นะคะ เนื่องจากทางลูกค้ามีความต้องการอยากจะทำหลังคากันแดดให้กับรถของคุณลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่ค่ะ โดยที่ยังใช้โครงสร้างเดิมที่ทางลูกค้านะคะ มีเสาโครงสร้างตั้งไว้อยู่ทำอย่างไรที่จะมีหลังคากันแดดตรงนี้นะคะ แสงทองผ้าใบกันสาดของเราจึงเข้ามามีส่วนร่วมในการร่วมออกแบบค่ะ และเพื่อให้โครงสร้างเดิมที่มีอยู่ของลูกค้าแข็งแรงสามารถรองรับได้กับหลังคาแรงดึงตรงนี้นะคะ ทางแสงทองผ้าใบกันสาดของเราจึงได้ออกแบบให้มีการเสริมเคเบิลดึงหลังหรือ cable tie back ดึงเข้าสู่ผนังกำแพงคอนกรีตค่ะ และสำหรับผ้าใบที่เลือกใช้งานนี้นะคะ เราเลือกใช้เป็นผ้าใบกรองแดด Commercial 95 ค่ะ ถูกออกแบบตัดเย็บให้ออกมาเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งมีขนาด 4 เมตร 50 เซนติเมตรคูณ 6 เมตรจำนวน 3 ผืน และอีก 1 ผืนมีขนาด 4 เมตร 50 เซนติเมตรคูณ 4 เมตรค่ะ เป็นสีเทา steel grey เข้ากับพื้นที่ตึกและบริเวณโดยรอบได้อย่างลงตัว เนื้อผ้าแน่น ถักทอจากวัสดุสังเคราะห์โพลีเอทิลีน ผสมสารป้องกัน UV มีอายุการใช้งานยาวนาน ทนต่อสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลง และป้องกันความร้อนได้สูงสุดถึง 90% ค่ะ มีความแข็งแรง สามารถรับแรงดึงได้สูง อายุการใช้งานประมาณ 10 ปีขึ้นไป ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ อุปกรณ์สำหรับการติดตั้งนะคะ เป็นวัสดุสแตนเลสสตีลค่ะ ต้านทานสนิมตามมาตรฐานแสงทองค่ะ นอกจากจะมีฟังก์ชันครบถ้วนนะคะ ในการกรองแดดแบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีเรื่องของความสวยงามของสีผ้า ให้สามารถเลือกสรรให้เข้ากับพื้นที่ของคุณลูกค้าได้อย่างลงตัวค่ะ ผ้าใบ Commercial 95 นี้นะคะ จึงเหมาะสำหรับงานผ้าใบหลังคา เช่นหลังคาคลุมสระว่ายน้ำ หลังคาสนามเด็กเล่น หรือหลังคาคลุมที่จอดรถอย่างงานนี้ค่ะ ค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่มองหาผลิตภัณฑ์เพื่อการกรองแดดแบบนี้นะคะ เป็นเน้นเรื่องของการดีไซน์ให้สวยงามลงตัวผ้าใบ Commercial 95 เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ และสำหรับครั้งหน้านะคะบุ๋มและทีมงานแสงทองผ้าใบกันสาดของเรา จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมงานสวยๆที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ